โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นเมนูสำเร็จรูปนะคะ เป็นเมนูเส้นสำเร็จรูปซึ่งจะมีหลากหลายเลย เดี๋ยวมาเรามาเริ่มอันแรก อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ เส้นเล็ก ยี่ห้อตาคันโยก สูตรอยุธยาแท้ เทน้ำลงไป
โอ้ยปวดหัว
เขาให้ใส่น้ำประมาณ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร มาดูข้างในกันนะคะ เขาก็จะมีตัวนี้มาให้น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้คือผงกะทิ อันนี้คือเส้นเล็ก พริก แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วก็เทลงไป โอ้ น้ำสีให้ดู สีข้นมากเลยนะ เสร็จแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้ใส่กะทิลงไปเลย อันนี้ใส่ลงไปก่อนให้น้ำเดือดแล้วก็ค่อยใส่เส้นลงไป เราใส่ไปแค่สามอันพอเขาบอกว่าให้ต้มเส้นแค่สองนาทีนะ
ไม่จ้า
อู้แล้วก็เราก็ใส่พริกลงไป
มีผักชีอยู่ใช่ก็ได้
อ่ะ มาที่ตัวนี้ดีกว่า อ่ะ ตัวนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน วิธีปรุงต้มน้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร ก๋วยเตี๋ยวเรือใกล้กรุง น้ำซอสเข้ามาห่อเล็กมากเลย น่าจะเจ้มจนมาก มีถั่ว อ่ะ อันนี้มีพริก แล้วก็มีกระเทียมเจียวเหมือนเดิม อ๋อ มันเป็นซอสข้นๆเออ
โอ้ แมว
เป็นถั่วลิสงเพราะฉะนั้นเราจะ
งั้นชิมอันแรกก่อนเลย
เราชิมน้ำก่อนแล้วกัน
โอ้แต่ยังร้อนอยู่เลยนะควันยังขึ้นอยู่เลยนะ
มันเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวพริก พริกน้ำส้มอ่ะ
เออนั่นแหละ
น้ำส้มพริกอ่ะ ตัวนี้จะเปรี้ยวแล้วก็เค็ม ใครที่ชอบหวานต้องเติมน้ำตาล แต่เผ็ด
พอกินได้ไหมล่ะ
ได้นะ ก็พอได้ ถ้าใครชอบรสเปรี้ยวนำนะคะ ก็ตัวนี้กินได้ ของตาคันโยก เดี๋ยวเราไปดูเส้นก่อน ยังไม่ได้ชิมเส้น เส้นหนุบมาก ชอบชอบเส้นเล็กแบบหนุบๆ เส้นหนึบ อร่อยเลย โอเค สุกแล้ว จากนั้นเราก็ใส่พริกลงไป อันนี้เป็นพริก เป็นพริกแบบพริกเผา น้ำซุปเขานะจะเค็มนัว ตัวนี้จะไม่เปรี้ยว รสชาติจะแบบนวลๆเหมือนน้ำซุปอะแล้วก็เราสามารถเอามาปรุงเพิ่มได้ พริกเพิ่มน้ำตาลเพิ่มน้ำส้มสายชูเพิ่มแล้วแต่ใครชอบหวานชอบเปรี้ยว เดี๋ยวไปดูเส้นเอ้า ตัวเนี้ยเส้นของเขาอะจะมีกลิ่นนะ เอาจริงๆมันจะมีกลิ่นเส้นเพราะว่าด้วยที่มันเป็นเส้นแห้งด้วย
อืม
เอกลักษณ์ของเส้นแห้งมันจะมีกลิ่นพวกน้ำมันอะแล้วเอามาต้มเนี่ยก็คือเหมือนเส้นแห้งที่เขาขายเป็นกิโลอะอ่าเป็นเส้นสไตล์นั้นถามว่าหนุบเท่าเส้นตัวแรกไหมตัวของเขาอะเขาจะเป็นเส้นขุ่นก็คือเหมือนเส้นเล็กทั่วไปก็ไม่ถือว่าหนึบมากแต่ก็ไม่ได้แบบว่าเปื่อยเลยถือว่าเข้ากันกับตัวของน้ำซุปของเขาเองอันนี้คือ
ผัดไทย
ผัดไทย ตั้งกระทะให้ร้อนใส่เนื้อสัตว์เติมน้ำเปล่าหนึ่งแก้วพอเดือดใส่เส้นหมี่ผัดให้ซอสแห้งก็ให้เติมน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบ อันดับแรกเราต้องเอาซอสเขามาผัดก่อนแต่ว่าเราไม่มีเนื้อสัตว์เราก็ไม่ใส่เขาจะมีน้ำมันไงเพราะฉะนั้นเราเขาผัดได้เลย
เลยกิน เออ
ชึบชึบชึบ แล้วก็ใส่เส้นลงไปเลย เพราะว่าเรามีน้ำแล้วเขาให้ใส่น้ำมัน ใช้น้ำประมาณร้อยห้าสิบ เติมไปอีกนิดนึง แล้วก็ผัดจนกว่า น้ำจะแห้ง เข้าเส้น อ๋อมันเค็ม
เทแล้วมันลุ้น เคี้ยวมันจะกรอบกรอบ
จริง
ขอบขอบ
อืมหวานนำตามด้วยอมเปรี้ยวแล้วก็เค็มค่ะก็โอเคนะถ้าเราใส่เครื่องพวกกุ้งพวกผักลงไปอ่ะถือว่าโอเคนะผัดไทยเนี่ย ผัดไทยใจฟ้า
ไอผัดไทยใจฟ้าค่ะเป็นของคุณหนึ่งนะถ้าจำชื่อท่านเออจำชื่อเขาไม่ผิดคือเขาทำโครงการขึ้นมาว่าผัดไทยตัวเนี้ยก็คือรายได้ทั้งหมดที่เขาขายได้อะซองยี่สิบห้าบาทเองนะ
อืม
รายได้อะเขามอบให้วัดพระบาทน้ำพุหมดเลยนะคะ
อื ม
อันนี้คือซื้อช่วยเหลือเขาเพราะว่าก็ได้ช่วยเหลือวัดพระบาทน้ำพุด้วยเพราะในยามวิกฤตโควิดอ่ะ
อืม
วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยก็ค่อนข้างจะ จะลำบากเลยล่ะ
อ๋อ
อ่าช่วงนี้เขาลำบากมาก อ่าถ้าใครสนใจนะคะก็เข้าไปใน Facebook ได้ผัดไทยใจฟ้านะคะหรือไม่แน่ใจว่า Shopee Lazada จะมีไหมแต่อันนี้คือซื้อจาก Facebook ส่วนตัวของคุณหนึ่งเลยนี่นะคะผัดไทยใจฟ้า
อันนี้ดี มาที่อันต่อไป
เปลี่ยนไหมโย
มีมาแค่นี้นะ ยำขนมจีน ยำข้าวปุ้นเลียมือบายส้มตำเลียมือ แต่เส้นมันเส้นเล็กนะเส้นขนมจีนเส้นใสน่าจะเส้นหนึบๆโอเค อ่ะ รอก่อน
รอก่อนมันยังไม่สุก
เออใช่เราเทลงได้เลย เออ เราต้องล้างน้ำมันออกก่อนเพราะว่าเราอะลวกน้ำน้อยไงมันต้องต้องผ่านการกรองก็ให้น้องสะเด็ดน้ำนะ ชึบ ชึบอ่าเสร็จแล้วนะคะเราก็ ไม่มีกลิ่นหรอกถ้าปกติถ้ามีกลิ่นเราต้องแบบ เสร็จแล้วนะคะเราก็มี หอม อืม
ทุกอย่างสั่งมาจาก Shopee Lazada ทั้งหมด
อ่านี่อู้หน้าตาดูดีอยู่ นี่เออ เนี่ยชอบจริงๆเป็นคนชอบเส้นแบบเส้นเล็กๆอ่ะ อืม มีกลิ่นปลาร้านิดๆใครที่แบบว่าจะเรียกว่าอะไรคือไม่ชอบกลิ่นปลาร้าแรงก็ถือว่าตรงนี้โอเคเค็มนำแล้วก็ตามด้วยเปรี้ยวกับหวานตามหน่อยๆนัวโอเคนะถือว่าใช้ได้ถ้าเรามีเครื่องอะไรเยอะๆก็โอเคหรือว่าแต่เขาจะเป็นรสชาติแบบกลางๆนะไม่ได้เค็มแบบโดดใครชอบเค็มโดดก็สามารถเพิ่มได้ใครชอบนัวก็สามารถเพิ่มปลาร้าได้นะ
เออเรามีพริกทอดด้วย
นี่ เราก็เพิ่มความอร่อยด้วย
อ่า
ก็ได้อยู่เฮ้ยแต่ว่าโอเคนะ และเส้นขนมจีนเขาอ่ะจะหนึบๆคนปาก อืม อื ม อืมพอใส่พริกทอดไปอ่ะไม่ต้องเติมอะไรเลยนะรสชาติพอดีเลยอร่อยเลยเพราะตัวพริกทอดเขาจะเค็มอยู่แล้วไงแนะนำแนะนำ
แต่ว่าใส่พริกทอดของพิมรี่พายนะอร่อยเลย
ใช่เป็นพริกทอดพิมรี่พายก็จะอร่อยเลยนะเอาจริงมันจะมีรสชาติหนึ่งเป็นรสลาบมันจะอมเปรี้ยวของข้าวคั่วตัวนั้นจะดีมากอ่ะไปลองตามกันได้นะคะอ่ะโอเค ครบทั้งสี่ตัวแล้วนะคะก็ใครสนใจยี่ห้อไหนหรืออยากทานแบบไหนก็สามารถลองไปซื้อกันได้นะคะใน Shopee Lazada สั่งได้หมดเลยโอเคค่ะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปเรานะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ให้เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็ใครอยากให้เรารีวิวแบบไหนอาหารยังไงนะคะหรือว่าอยากได้แบบคอนเทนต์ทำอะไรที่แปลกๆอ่ะก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะเผื่อว่าถ้าทำได้จะทำอันไหนที่มันเกินความสามารถก็ขอเว้นไว้ก่อนนะคะโอเควันนี้ไปแล้วค่ะครับค่ะบ๊ายบาย